ลูกสาวพ่อทองแดงครับ
เบิ่งแม่โลดแม่ก็น้อย
อันนี้แม่ครับแม่ แม่ไทยธรรมดาครับ แม่ไทย ไทยหน่อยธรรมดาเนี่ยนะครับ แม่เพิ่น
ๆเมื่อย นั่น
แม่เพิ่นสูงร้อยเศร้ามั้งแม่นบ่
เออประมาณ
แต่ลูก ลูกครับ แม่เบิ่งแม่กับลูก โอ
แม่ว่าสิสูงลูกทำลูก
้ จัดจ้านครับอีหล่า
เออ
โอ้ย คือโพดแต่ว่า
เฮ้ยเรื่องไหนคน
พูดอ่ะ โอ้ย สีครับ เนื้อหนัง โอ้ ถือว่าใช้ได้ครับ ลูกทองแดงครับ ไหนใบไหนใบ
ไปอยู่ใส่
เอาใบมาดูที่ใบ
ไปอยู่ใส่แล้วบาด
ใบเอาไว้ใส่เอาไว้เด้อเพราะบ่มีใบนี่
อ้าว
เจ้าของงัวเพิ่น
อยู่นี่
บ่นี่เด้ เพิ่นรับซื้อขึ้น ราคาสูงเด้ ลูกทองแดงเจ้าของฟาร์มเพิ่น
เอ้ยใส่แล้วบาด
เอาทิมแล้วบ่
มันเหน็บเหน็บตัวเหน็บไปอยู่ กูได้มากกับมาดึงกูได้มากกับมาดึงว่าเจ้าก็ผมก็ปงใส่พวก
ใบเซิงบ่
อ่า